ส่วนทางด้านคุณจุรินทร์บอกว่ามติของพรรคประชาธิปัตย์นะคะไม่เอาพรบนิรโทษกรรมถ้าพ่วง112มาด้วยนะคะเพราะคิดว่านี่คือสารตั้งต้นแหละมันจะเกิดเรื่องร้ายนะคะแล้วมันจะได้ไม่คุ้มเสียอันนี้ประชาธิปัตย์นะไม่เอา112อนุทินจากภูมิใจไทยย้ำจุดยืนภูมิใจไทยไม่เอานิรโทษกรรมที่มี112ค่ะแล้วเรื่องทุจริตนั้นบอกว่าการเรื่องทุจริต เราก็ไม่นิรโทษประเด็นทุจริตด้วยคือไม่เอานิรโทษ112ไม่นิรโทษประเด็นทุจริตด้วยแต่ถ้าเคลื่อนไหวเพราะความเห็นไม่ตรงกันหวังดีต่อบ้านเมืองก็มาคุยกันนะคะแล้วก็คุณอนุทินพูดถึงเรื่องคดีตากใบค่ะไปฟังคุณอนุทินเสียงอนุทินค่ะ ค่ะ
โทษกรรมอะค่ะ ถ้าเรามองว่าควรจะเข้าสู่การประชุมพิจารณาต่อสภาไหมคะ
หลักพรรคภูมิใจไทย เรื่อง112ไม่มีการนิรโทษกรรมเพราะเรา เป็นจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ส่วนเรื่องของนิรโทษกรรมพวก การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ112เป็นการเคลื่อนไหวด้วยความเห็นต่าง นะครับด้วยความหวังดีต่อบ้านเมืองแต่มีความคิดที่ไม่ตรงกันอย่างนั้น คุยกันได้
เรื่องทุจริต
ทุจริตไม่ต้องศาลอยู่แล้วนี่ ใครจะไปนิรโทษกรรม ใช่ไหม